ครับก็ชื่อธนากรพรรัตนานุกูลนะครับชื่อเล่นบอลนะครับก็ดูแลในส่วนของ Director Development and Services นะครับก็เป็นส่วนของงานพัฒนาแล้วก็บริการกรรมการจะคอยคิด Initiative ใหม่ๆเกี่ยวกับงานที่เราจะไปช่วยสนับสนุนการทำหน้าที่กรรมการครับ ก็เริ่มต้นจากได้อย่างที่บอกว่าเราเน้นเรื่องของการพัฒนาแล้วก็สนับสนุนการทำหน้าที่กรรมการนะก็จะมีงานหลายส่วนเลยที่เราทำนะครับส่วนที่สำคัญที่สุดเลยก็คิดว่าเป็นเรื่องของ training การจัดอบรมหลักสูตรต่างๆนะครับซึ่งสิ่งที่จะทำให้ training ของเราประสบความสำเร็จนะฮะ IOD ก็ค่อนข้างให้ความสำคัญกับวิทยากรนะครับเพราะว่าวิทยากรเป็นกลุ่มคนที่เป็นหน้าด่านที่จะต้องไปพูดคุยและเปลี่ยนกระตุ้นให้ผู้อบรมเขาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับความเห็นต่อวิทยากรจากผู้อบรมว่าเขาคิดยังไงเพื่อที่จะเอามาถ่ายทอดให้กับวิทยากรของเราไปปรับปรุงทักษะเพิ่มเติมประสิทธิภาพมากขึ้นนะฮะเพราะนั้นก็เลยเป็นที่มาว่าเราเคยเก็บข้อมูลของวิทยากรมาเรื่อยๆในแง่ของผลประเมินแต่เอาเวลาจะเอาผลมาใช้ในการหาแนวทางปรับปรุงเนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลาก็เลยอยากรู้ว่ามันมีวิธีการอื่นหรือ tool อะไรไหมที่จะช่วยให้ระบบตรงนี้ในการจัดเก็บข้อมูลของเราอะครับมันสามารถเอาไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นอันนั้นก็เป็นงานส่วนหนึ่งที่เราคิดว่าอยากจะทำนะครับอีกงานด้านหนึ่งได้ภายใต้ที่ดูแลอยู่ก็จะเป็นเรื่องของการบริการกรรมการซึ่งก็จะเป็นเรื่องของการประเมินผลซึ่งหลายๆบริษัทเองก็อยากให้เราเนี่ยเข้าไปช่วยทำการประเมินว่าเขามีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนมี area ไหนบ้างที่ต้องพัฒนาปรับปรุงนะครับปัจจุบันที่เราทำอยู่มันก็จะเป็นอะไรที่ handmade ค่อนข้างเยอะเราก็เลยอยากที่จะเอาระบบตัวนี้หรืออะไรก็แล้วแต่เข้ามาช่วยให้กระบวนการของเราราบรื่นมากขึ้นนะครับก็เลยเป็นที่มาของการคิดว่าอยากจะใช้กระบวนการดิจิทัลหรือระบบ tool อะไรบางอย่างเข้ามาช่วยในการทำงานครับ ครับเบื้องต้นเริ่มต้นเลยก็ พอเรามีเป้าหมายวัตถุประสงค์เราว่าเราอยากจะทำอะไรเองต้องบอกว่าด้วยฝั่งงานของเราเองเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความคุ้นเคยเกี่ยวกับระบบ ไอ ที มากก็เลยไม่รู้ว่าที่ไหนเขาทำอะไรยังไงกันบ้างก็ต้องติดต่อทางด้านอาจจะซื้อกับ ไอ ที ของ IOD เนี่ยแหละว่าช่วยดูให้หน่อยว่าที่ไหนที่จะมาตอบโจทย์เราตรงนี้ได้นะครับก็เบื้องต้นทางเขาก็ไปทำการบ้านมาแล้วก็เอามาให้เราดูว่าแต่ละที่แต่ละเจ้าเป็นยังไงได้มีโอกาสพูดคุยด้วยนะครับเห็นทาง ZyGen เองก็มีประวัติผลงานอะไรหลายๆอย่าง portfolio งานที่เคยทำมาก็น่าจะตอบโจทย์กับสิ่งที่ IOD กำลังมองอยู่โดยเฉพาะฝ่ายงานที่เราดูแลอยู่นะครับจริงๆมีฝ่ายอื่นที่เขาก็มองหาอยู่เหมือนกันก็ได้มีการพูดคุยกันก็คิดว่า ZyGen น่าจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับของ IOD ที่อยากจะทำ ต้องบอกว่าตอนแรกก็ปรับจูนกันนิดนึง <laughs> เพราะว่าด้วยภาษา ไอ ที หรือว่าข้อมูลอะไรบางอย่างเราอาจจะไม่คุ้นเคย แต่ว่าต้องขอบคุณทาง ZyGen ที่ค่อยๆอธิบายให้เราเข้าใจนะครับว่ากระบวนการมันเป็นยังไง ขั้นตอนเป็นยังไงด้วยภาษาที่ง่ายๆนะครับ แต่สิ่งที่อาจจะรู้สึกว่าประทับใจมากที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องของระหว่างการทำงาน ซึ่งเรามีช่องทางในการติดต่อด้วยกันอยู่ตลอดเวลา มีคำถามอะไรก็สามารถยิงเข้าไปได้เลยในการถามนะฮะเป็นผ่านออนไลน์ ซึ่งมันก็เรียลไทม์แล้วก็ทาง ZyGen ก็ตอบคำถามได้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็เลยทำให้ปัญหาต่างๆที่ยังค้างคาใจอยู่ ก็แก้ไขภายในเวลาที่รวดเร็ว แล้วก็รู้สึกว่าสบายใจในการทำงานมากขึ้น ตอนแรกเราก็คาดหวังว่าทุกอย่างก็จะเร็วขึ้น แล้วก็การวิเคราะห์ผลก็จะถูกต้องมากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ ได้ทดลองเอามาใช้ภายในกันก่อน เพราะว่าหลายๆโปรเจกต์ที่เราทำอยู่เนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงกลางปีเป็นต้นไปนะครับ ก็เลยทำให้ทดลองภายในเบื้องต้นก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง ซึ่งออกมาแล้วก็เป็นไปตามที่คาดหวังไว้นะครับ ทุกอย่างใช้เวลาที่กระชับขึ้น ข้อมูลต่างๆ การวิเคราะห์อะไรออกมาก็เป็นไปตามนั้นนะครับ ที่เราคิดไว้นะฮะ แต่ก็อาจจะมีบางอย่างที่จริงๆต้องบอกว่าการทดสอบเนี่ยมันทำให้เราเห็นว่าบางครั้งมันยังมี loophole อะไรบางอย่างที่เราอาจจะต้องไปปิด ซึ่งเราอาจจะยังไม่ถูกต้องในแง่ของกระบวนการทำงานของเราเองด้วย ด้วยระบบของ ZyGen เองก็เลยทำให้เรา track ได้ แล้วก็มีการแก้ไขมีการเปลี่ยน ก็ต้องขอบคุณด้วยว่าพอเราอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็มีการพูดคุยกัน ซึ่งทาง ZyGen ก็ยินดีที่จะแก้ไขให้เรานะครับเพื่อให้การทำงานของเราตรงโจทย์มากขึ้นนะฮะในตรงนี้ก็เลยถ้าได้มีการทดสอบกัน แล้วก็ได้เห็นในส่วนนี้ แล้วก็ได้ทำให้มันออกมาดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย จริงๆ นอกจากของตัวเองด้วยเนี่ยแล้วก็มีทางทีมอื่นๆที่เขาก็ใช้บริการอยู่อะก็ได้มีโอกาสมาแชร์ร่วมกันได้เห็นภาพนะฮะก็รู้สึกเออทุกอย่าง จริงๆ น่าจะทำตั้งนานแล้ว <laughs> เพราะว่ามันก็ง่ายแล้วก็กระบวนการทุกอย่างมันก็รวดเร็วอะค่ะแล้วก็ข้อมูลแค่ดัมลงไปแล้วก็ทุกอย่างก็วิเคราะห์ออกมา สามารถเอาไปใช้ผลได้ทันที เขาก็รู้สึกว่าเออสิ่งเหล่านี้จริงๆ น่าจะเอาไปปรับใช้ต่อด้วยในหลาย ๆ ส่วนที่เรายังไม่ได้มีโอกาสทำทำให้หลายๆหลาย ๆ ท่านใน ไอ โอ ดี เองก็เห็นภาพว่าเออถ้าจะเอาไปใช้ในส่วนงานของเขาเนี่ยน่าจะเป็นในหน้าตาแบบไหนได้บ้าง อันนี้ก็เป็นประโยชน์ที่ได้มีโอกาสแชร์กัน แล้วก็ได้เห็นภาพว่าอนาคตน่าจะทำอะไรได้อีก จริงๆต้องบอกว่า IOD อย่างที่บอกครบรอบ ยี่สิบห้า ปีก็จริง แล้วก็ผ่านมานานแล้ว แต่ว่าองค์กรเราไม่ได้ใหญ่มากนะคนก็ประมาณ สี่สิบห้าสิบ คนนะตอนนี้ ซึ่ง เราก็เข้าใจว่าหลาย ๆ อย่างไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ระบบอะไรมากนักนะครับแล้วก็คิดว่าเราดีลกับกลุ่มลูกค้าแค่กลุ่มไม่ได้กลุ่ม แมสมากอะไรเงี้ยซึ่งความเข้าใจเหล่านั้นก็ถือว่าเป็นความเข้าใจที่ผิด จริงๆผ่านมาระยะเวลาหนึ่งเนี่ยเราก็จะเห็นว่าข้อมูลต่างๆที่เราได้จากลูกค้าเองหรือแม้กระทั่งภายในองค์กรมันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะและจริงๆต่อให้ข้อมูลน้อยเราก็สามารถใช้ระบบพวกนี้มาทำให้กระบวนการต่างๆมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นเอาไปใช้ประโยชน์ต่อได้มากขึ้นก็อยากจะแนะนำค่ะว่าจริงๆไม่ว่าองค์กรขนาดไหนเล็กหรือใหญ่อะครับการใช้ระบบดิจิทัลเองมันก็จะช่วยทำให้การทำงานของคุณมีประสิทธิภาพแล้วก็คุณอยากทำอะไรต่อยอดจากข้อมูลที่คุณมีก็สามารถทำได้ง่ายขึ้นก็แนะนำครับว่าอยากให้เอามาใช้ จริงๆ IOD เองก็ก่อตั้งมาอย่างที่บอกคือเพื่อพัฒนาแล้วก็สนับสนุนการทำหน้าที่กรรมการนะฮะจริงๆตอนนี้เราก็มองในหลายๆส่วนในอนาคตว่าเราอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนอกเหนือจากการจัดอบรมการจัดสัมมนาการให้บริการสมาชิกต่างๆนะฮะก็คิดว่ามันยังคงมีอีกหลาย area เลยที่เราสามารถทำได้ก็มองไปในอนาคตแล้วคิดว่าหนีไม่พ้นที่จะต้องใช้ระบบดิจิทัลเข้ามาใช้อีกแน่นอนนะครับก็ตรงนี้ก็คิดว่าจะมีโอกาสก็อนาคตอาจจะได้ร่วมงานกับทาง ZyGen ได้เพิ่มเติมในหลายๆส่วนนะครับ